I've seen a lot of
สวัสดี เพื่อนนักตกปลาทุกท่านครับ พบกับน้าเปียกทางช่อง YouTube น้าเปียก Channel นะครับ วันนี้น้ามีรอก SHMANO SLX DC มานำเสนอนะครับ ตัวนี้ออกมานานแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความต้องการนะครับ มีจำนวนมากแต่สินค้าขาดตลาดไปนะ วันนี้สินค้าเข้ามานะครับ เลยนำมาเสนอให้ชมกันนะครับสำหรับใครที่มองหาตัว DC เริ่มต้นราคาเบาๆนะครับ ตัวนี้ของ Shimano ครับเริ่มต้นนะตัวนี้ DC ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ รหัสของรอก NSLX DC นะครับ 150 คือหมุนขวาครับ SG คือรอบ 7 นะครับ เรามาดูสเปคของรอกกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับรอบ 7.2 ต่อ 1 ครับ แล้วก็น้ำหนักเบรกอยู่ที่ 5 กิโล น้ำหนักรอกอยู่ที่ 215 กรัม ลูกปืน4บวก1นะครับ อัตราการกว้านสายหมุน 1 รอบนะครับ กว้านสายได้มา 77 เซนนะครับ การบรรจุสายไนลอนโมโนตามนี้เลยนะครับ สเปคนะครับ เรามาดูกันข้างในกล่องครับ เมื่อเปิดกล่องมาแล้วนะครับ เมื่อเปิดกล่องมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับ ใบรับประกันนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขนะครับ ตามใบรับประกันเลยสำหรับน้าๆที่ซื้อรอกไปนะครับ กรุณาอ่านเงื่อนไขนะครับ ของการรับประกันอยู่ในใบรับประกันนี้ให้ชัดเจนก่อนนำรอกไปใช้นะครับ เพื่อสิทธิประโยชน์นะครับ ในการใช้บริการหลังการขายนะครับ เน้นย้ำว่าต้องอ่านก่อนนำไปใช้นะครับ เงื่อนไขนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็น คู่มือนะครับ แล้วก็ไดอะแกรมนะครับของรอกนะครับ เราไปดูที่ตัวรอกกันนะครับ อยู่ในกล่อง ใส่ bubble bag มานะครับ บรรจุอย่างดีอ๋อมีตัวนี้ครับ มาตรฐานนะครับ แถมน้ำมันให้1หลอดนะครับ เลื่อนปื๊ดเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็ ดูกันนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นตัวรอกนะครับ ออกสีโทนดำครับ สวยงามนะครับ โทนดำนะครับ ดำตัดฟ้านะครับ เหมือน SLX นะครับ สัญลักษณ์ของ SLX ก็คือ สีฟ้าดำนะครับ ตัดฟ้า นะครับ ก็ spool ออกสีฟ้าสวยงามมากนะครับ แล้วก็ปลอกคอ spool สีฟ้านะครับน็อตอยู่ที่ขานี่นะครับ เป็นสีฟ้านะครับ ตัดด้วยดำนะครับ มือหมุนใหญ่นะ จับถนัดมือนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวรอกนะครับ ดีไซน์ออกมาได้สวยนะครับ เนื้อวัสดุในการทำเนี่ย ทำได้ดีมากนะครับ ออกดำด้านนะครับ แต่ว่าเนื้อเนี่ยดีมากเนียนมากนะครับ แล้วก็ ตัดด้วยลายโครเมียมนะครับ ตรงนี้นะครับ แจ้งรอบบอกว่า 7.2 นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ Made in Malaysia นะครับ Made in Malaysia ตามด้วยรหัสรอก 150 HG คือหมุนขวานะครับ ตามนี้นะครับ ก็ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าเป็นรอกที่สวยงามนะครับ แล้วก็วัสดุในการทำนี่ก็ถือว่า คุณภาพนะครับ ตามแบบฉบับของ Shimano อยู่แล้วนะครับ เปิดยังไงครับ เปิดเอา spool ออกมาก็คือมีกระเดื่องตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ ก็เปิดมาปุ๊บ open นะฮะ จึงกระเดินมาตรงนี้แล้วก็หมุนลงนะครับ หมุนลงครับใช้แรงนิดนึงนะฮะหมุนลงแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านในของรอกนะครับ นานาก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับ ชิปจะอยู่ในนี้นะครับ ชิปจะอยู่ในนี้นะฮะ ต้องระวังตัวนี้อย่าให้ตกนะครับ อย่าให้ตกพื้นนะตกกระแทกอาจจะมีปัญหา ถ้าเกิดตรงนี้มีรอยร้าวหรือว่าแตกนะครับ แคร็กขึ้นมาเนี่ย น้ำมันจะซึมเข้าไปตรงนี้นะครับ แต่ว่าพวกนี้โดนน้ำไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าระบบเขาซีลมาให้เรียบร้อยกันน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู spool ครับ spool ก็เบานะครับ spool เบานะครับ ออกเป็นสีฟ้านะครับ สวยงามครับตัวนี้นะ ก็ นี่นะฮะลูกปืนอยู่ด้านในนะครับ ใครอยากโมก็ โมลูกปืนเพิ่มได้นะครับสำหรับใครที่อยากลื่นๆนะครับ แล้วก็ ระบบปรับนะครับ ก็ปิดนะครับ ระบบนะก็จะปรับตามนี้เลยนะครับ 1 2 3 นะครับ 1 2 3 4 นะครับ 4 ระดับนะครับ แล้วก็ตัวนี้ สำหรับใครที่มองหารอกราคาเริ่มต้นนะครับ ไม่แพงนะครับ แนะนำนะ SLX DC นะครับ จุดเริ่มของ สายวิทย์นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่เสียงจะไม่เท่ากับรุ่นพี่นะครับ รุ่นแพงๆนะครับ แต่ว่าก็ถือว่า ก็พอมันก็มีเสียงนะครับวิทย์นะ แต่ว่าต้องตีนะฮะถ้ามันอย่างนี้ไม่ค่อยได้ยินนะฮะ ต้องตีนะฮะแต่ว่าเสียงก็จะไม่วิทย์ เท่ากับรุ่นพี่รุ่นใหญ่นะครับนะอย่าง AR อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าสำหรับใครที่อยากเล่น DC นะฮะลองใช้ดูก่อนว่า จะถูกใจไหมก็แนะนำตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ SLX DC นะครับ ถือว่า สวยงามแล้วก็คุ้มราคาด้วยนะครับ โอเคครับ ต้องขอฝากทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้น้าเปียกด้วยนะครับ ทางช่องน้าเปียก Channel ช่อง YouTube นี้นะครับ แล้วก็ กดติดตามไว้เผื่อไม่พลาดนะครับ ข่าวสารใหม่ๆจะมาอัปเดตให้ชมกันทางช่อง YouTube นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามวันนี้นะครับ ใครสนใจสินค้าคลิกลิงก์ด้านล่างไปที่เพจร้านเปียกอุบลฟิชชิ่งแอนด์ปลาสวยงามจังหวัดอุบลราชธานีได้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนด้วยการรีวิวรอก SLX DC นะครับ สวัสดีครับ
And for the first